ออกไปออกไปไปไกลๆบุญกุศลที่เจ้าเคยเคยสร้างมาแต่ชาติที่แล้วชาติปัจจุบันจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าเองขอให้มีความสุขความเจริญ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี มื้อนี้เฮามาเบิ่งไหว้ พระเนาะ
วันนี้ที่พระธาตุโพ
พระยังก็ได้พระเหลืองยังก็ เออแท่งคำเหลือง
สวัสดีท่านผู้ชม
มาถึงแล้วพี่น้อง
จ้า ถึงแล้วจ้า
พระธาตุโพธิ์เมืองไส้ผู้ทองจ้า
แขกสวรรค์เขต
แม่นคนละเมืองกับนาง
ฮ้อ ฮ้อนอยู่เจ๊
ฮอน
เขาวัดเขาห่อนกันเนาะ คนเหรอเฮ้ยขนาดแดด
คนพี่น้อง
ไหน
ขนาดแดดนั่นนะ
เออ
คนเนี่ยสิเต็มบดมือบดเว้นเลยแหละ
แม่นบ่
คนหลักสีน่ะ
ซื้อดอกไม้ก่อน อันดับแรก หากัน ได้แล้วพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
คนหลายเลยพี่น้อง มันจะกลายภายในงานเนาะมา ไหว้พระ แท่งคำเรืองเนาะ
จะได้ของขวัญ
น้ำยังไงนะ นี่เนาะน้ำเฮาสิมาหด พระ แท่งคำเรือง ในตู้นะพี่น้อง อันนี้น้ำยังไง
น้ำหอมเขาเจ้า น้ำขี้มิ้น
เออ
ไปสงค่ะ
สงพระแท่งคำเรือง ปีหนึ่งสิมีสองเถื่อพี่น้องเพิ่นจะออกมาสองเถื่อพระเนี่ย แม่น คนก็สิหลายพี่น้องขนาดแดดแดดได้นี่ สิย่างออกรอบสามรอบพู้นแหล้วพี่น้องเนาะเราจั่งสิมาอธิษฐาน สองเจ้พี่น้องนะ
รอบที่สองเลยอีกรอบหนึ่งเจ้าค่ะ
เฮาเฮาเดินสามรอบแล้วเราก็เข้าไปอธิษฐานบ่อีเจ้อืมร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยอากาศนะ
ตีซี่โครงไปละ
อะย่างในนี่ดินซีเมนต์เนาะตีนโพงหมดละสาธุเด้อขอให้ข้าพเจ้าเบิดเวรเบิดกรรมเนาะขอให้ข้าพเจ้าชนะศัตรูหมู่มารสมองสว่างขอให้ทุกท่านเนาะจงได้บุญกุศลเนาะครั้งนี้เนาะไก่ก็ขอให้ทุกท่านได้รับบุญกุศลที่ไก่เฮ็ดไปเนาะแล้วก็ไก่ขออุทิศกุศลกุศลเนาะครั้งนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ข้าพเจ้านี้เบิดเวรเบิดกรรม ดีมีแรง ได้ที่ปองให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเนาะ ชนะศัตรูหมู่มาร ขอให้เบิดศัตรูหมู่มาร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุโพนเนาะ พระองค์แท่งคำเหลือง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะ ขอให้ดลบันดาลให้ตัวข้าพเจ้านี้จงหมดทุกข์หมดโศก สงพระแท่งเนาะ
บ่าวน้อยขายน้ำหอม นี่เป็นน้ำหอมที่สนิทลอง เป็นน้ำหอมหอมน้ำ
สงพระ
ที่เขาส่งแล้วแต่ลองลองใส่ผัก ลองใส่ผัก บ่มีบ่มีสังเกตพี่น้อง เด็กน้อยนะเขาจะจะเอา หรือเอาอย่าง ลักษณะ
โอ้
สีทองอีก
อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะที่รองจากพระมาแล้วเนาะ เราซื้อนำน้องๆเพิ่น น้องๆที่คอยรับที่คอยโต่งเอาเนาะ
มาขอพ่อหรือว่ามาบาอย่างไรอย่าง
เอออยู่หม้องนี้เย็นเลยเนาะบ่ร้อนคืนก็
อ่ะให้ป้านะลูก
เขาเจ้าขายไปขอซื่อ
เขาอุตส่าห์มานั่งมานั่งตรงแต่
ชาวบ้านหลายคนเนาะ ต่างบ้านต่างเมืองก็หลั่งไหลเข้ามาเนาะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะแห่งหนึ่งของบ้านโพนเนาะ บ้านโพนธาตุเนาะ ที่เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะพี่น้อง
ฮะ
เอาล่ะพี่น้องก็เราก็ได้สรงพระเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้น้ำอบน้ำมนต์กลับบ้าน
อ่าบ้านกับช่องเนาะเราแบบนี้ก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้เนาะให้ฮอดให้ถึงเนาะข้าตัวข้าพเจ้าเองแล้วก็ทุกท่านเนาะนานที่สิได้มาครั้งแรกในนี่เนี่ยตั้งแต่ไก่เกิดมาฮะเพิ่งเพิ่งได้มาสรงพระแท่งคำเหลืองเนาะขอให้เบิดเวรเบิดกรรมเนาะสู่สู่คนขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจนะชั่วโมงสุบอนนั่นแหละอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
จากออกฮอดออกร้อนอันโดนน้ำมนต์แล้วก็หาย
บ่
โอ้ย
ส่งให้ข้อยนะ
อยู่ดีไม่แห้งไปออกไปไปไกลๆบุญกุศลที่เจ้าเคยเคยสร้างมาแต่ชาติที่แล้วชาติปัจจุบันจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าเองขอให้มีความสุขความเจริญ